นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกกับคุณ ดูแล้วพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยเป็นพลังงานของคนโสดที่กำลังจะเจอเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรทำไมบีถึงมองว่าเป็นคนโสด ดูเหมือนว่ามีอดีตบางอย่างที่มันเป็นพันธนาการความคิด ความคิดลบๆ ความคิดที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณคงจะไม่เจอกับความรักที่ดี คุณคงจะไม่สามารถเจอกับความรักที่จะเข้ามาแล้วเป็นความสุขที่แท้จริงของคุณได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความรักที่หลอกลวง อดีตที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความรักที่มันดูไม่มีความมั่นคงเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้เจอกับความรักที่ดีแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้พี่นางฟ้าก็เลยบอกว่าเร็วๆนี้นะคะนะคะ อนาคตอันใกล้นะคะ ซึ่งอนาคตอันใกล้ของไพ่น่ะจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ คุณจะได้เจอกับพรหมลิขิต คุณจะได้เจอกับคนที่เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ จะนำพาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ ไพ่ของพรหมลิขิตขึ้นมาถึงสองใบ แล้วที่สำคัญคนคนนี้มีความเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะ ซึ่งบ่งบอกว่ามีความเป็นคู่กันมาก่อนนะคะ จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าคนคนนี้เป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณไปแล้วนะคะ หรือยังบีมองว่าเขาผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณไปแล้วนะคะ อาจจะมีการสวนทางกัน อ่า อาจจะมีการได้ทำงานด้วยกันนะคะ หรือว่าเรียนด้วยกันมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง แล้วถ้าบางคนสงสัยว่าแล้วมันจะเป็นคนเก่าได้ไหม คนเก่าคนนี้จะต้องเป็นคนเก่าที่ไม่เคยทำให้คุณเสียใจนะ ถามว่าแล้วถ้าเป็นคนเก่าที่ไม่เคยทำให้เป็นให้ให้การเสียใจเนี่ยจะเป็นคนเก่าได้ยังไง หน้าไพ่ในวันนี้ ถ้าเป็นคนเก่าจะเป็นกรณีที่ในวันนั้นที่ออกจากกัน เพราะมีเหตุจำเป็น เหตุจำเป็นที่จบกันด้วยความเข้าใจอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดๆก็ตาม แต่เป็นการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันด้วยความเข้าใจ ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่คนเก่าที่ทำให้เสียใจหักหลังกันหรือมีความสัมพันธ์ซ้อนจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น เพราะว่าพี่นางฟ้าเนี่ยย้ำเลยว่าความรักของคุณเนี่ยค่ะที่คุณจะได้เจอเนี่ยเป็นความรักของคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นคอมมิตเมนต์ของคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้กับคุณแน่นอน แล้วคนคนนี้นะคะเขาก็ไม่เคยที่จะตัดใจจากคุณ ต่อให้ความสัมพันธ์จะเคยคบกัน แล้วจบกันไปด้วยความเข้าใจด้วยเหตุจำเป็นนะคะ หลายๆอย่าง บางคนมาทำงานด้วยกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็ได้มีการคบกัน พอนะคะหมดเวลาทำงานต่างก็แยกย้าย แล้วก็เป็นอันเงียบหายไป มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ในระยะเวลาที่เงียบหายไปอะค่ะ คนคนนี้เขาก็ไม่เคยลืมคุณ แล้วบีก็มั่นใจด้วยว่าคุณเองก็ไม่เคยลืมคนคนนี้เหมือนกัน เหมือนคุณนะคะก็ยังมีความคิดอยากจะเจอกับเขา นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าเป็นคนที่เจอกันแล้ว เป็นคนที่ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ แต่ในใจของคุณน่ะที่มันมีพันธนาการความคิดที่มันยังผูกดึงรั้ง ความคิดลบๆอะค่ะ ก็น่าจะมาจากการที่คุณเจอแต่รักที่ไม่ดี นอกจากคนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักที่ดีอะค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ พี่นางฟ้าก็ย้ำเลยว่า ขอให้คุณฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะ ฟังเสียงสิ่งที่ใจของตัวเองนั้นต้องการ เพราะคุณเนี่ยค่ะจะรู้สึกพิเศษมากกับคนคนนี้ที่จะเข้ามา ไม่ว่าเขาจะเข้ามานะคะ ในลักษณะใดก็ตาม แต่จะเป็นการเข้ามาแล้วพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กันแบบจริงๆจังๆ แล้วพี่นางฟ้าก็ย้ำอีกนะคะว่า ให้คุณเนี่ยค่ะปล่อยใจสบายๆ บางสิ่งบางอย่างปล่อยให้มันไหลผ่านไป เหมือนสายน้ำที่มันไม่มีวันจะไหลย้อนกลับ เคลียร์พลังงานของตัวเองนะคะ ตัดโซ่ตรวนพันธนาการความคิดของคุณทิ้งไปซะ เปิดใจนะคะ เปิดรับพลังงานใหม่ เพราะกามเทพกำลังจะแผลงศร พี่นางฟ้าก็ย้ำเลยนะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามขอให้คุณเคลียร์พลังงานของตัวเอง แล้วคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่แน่นอนนะคะ พอไพ่ของความคิดถึงอ่ะ ไพ่ของการที่ไม่ลืมกัน แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามมันก็ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจว่าคุณจะได้เจอกับเขา ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ พลังงานของเขาน่ะเป็นพลังงานของคนที่ใช่จริงๆค่ะ อ่า very soon ขึ้นมาสองใบแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่นางฟ้าย้ำเลยว่าความรักของคุณนะคะ มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ แล้วพี่นางฟ้าก็ย้ำให้กับคำพูดที่บีได้พูดไปนะว่า ขอให้คุณเปิดใจรับพลังงานดีๆนะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานใหม่ๆนะ ถ้าหากว่าคุณนะคะไปขอพรในเรื่องของความรักเอาไว้ พรนั้นนะคะจะสัมฤทธิ์ผลนะ ดูเหมือนว่านะคะคนคนนี้กับคุณนะคะอาจจะมีความแตกต่างจากกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแตกต่างทางด้านใดก็ตาม แต่ที่สำคัญอายุอะค่ะค่อนข้างชัดเจนว่ามีความต่างกันนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะเข้าใจในความเป็นกันและกัน แม้ว่าอายุอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ขอให้คุณเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน อะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์ ความอึดอัด ความไม่สบายใจ ตอนที่เข้ามาหากันนะคะ ตอนที่เข้ามาเจอกันพี่นางฟ้าก็บอกว่าให้คุณเรียนรู้ศึกษาดูใจ อะไรที่ยอมปรับกันได้ก็ให้ปรับนะคะ อะไรที่มีความรู้สึกว่ามันมากเกินไปนะคะ ก็ให้บอกกันตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันก็จะราบรื่น แต่มันอาจจะมีบางอย่างเป็นปัจจัยที่ยังควบคุมไม่ได้ บีมองว่ามันเป็นเรื่องของเวลาระยะทางนะคะ เนี่ย พอไพ่ขึ้นออกมาบอกว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ในบางครั้งก็จำเป็นต้องปล่อยมันไปนะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญมันปล่อยมันไปค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง คุณและเขาคนนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีความเป็นคู่จากอดีตชาติของกันและกันนะ พี่นางฟ้าก็เลยบอกว่าบางคนเนี่ยค่ะ มีเซนส์สามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้ หรือเรียกอีกในหนึ่งคือมีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกัน บางครั้งเนี่ยค่ะ อาจจะฝันถึงกันก่อนที่จะมีการกลับมาหากันก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเห็นข้อความซ้ำๆ ตัวเลขซ้ำๆ ก่อนที่เขาจะมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณสังเกตนะคะ สังเกตสิ่งรอบๆตัวของคุณค่ะ มันจะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกคุณว่าคนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณน่ะ เขากำลังจะมา หรือบางทีอาจจะได้รับสัญญาณจากเพื่อนของคุณก็ได้ หรือแม้กระทั่งสัญญาณผ่านช่องทางโซเชียลก็ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้น่ะโซเชียลคืออาจจะห่างๆกันไป อาจจะเอ่อไม่ได้มีการ ติดต่ออะไรกัน แต่ก็ไม่ได้บล็อกกันนะคะ คือเงียบๆกันไป อ่า ก็อาจจะมีการมากดไลค์ อาจจะมีการกลับมาคอมเมนต์ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันจะเป็นการเคลื่อนไหวทางช่องทางโซเชียล สิ่งนี้ก็เรียกว่าสัญญาณเตือนเหมือนกัน ก็ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะว่าทุกอย่างในเส้นทางความรัก จากสิ่งที่พี่นางฟ้าบอกนั่นคือความรักที่จะเป็นความสุขให้กับคุณ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ความรักของคุณจะไม่สมหวัง แต่ขอให้คุณจงมั่นใจว่าความรักครั้งถัดไปของคุณเนี่ยค่ะ มันจะเป็นความรักที่สมหวังนะคะ เรียนรู้และให้อภัยกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ แต่ขอให้คุณนะคะ ปล่อยใจสบายๆนะคะ อ่า มาดูพี่นาง อ่า มาดูพี่ Oracle นิดนึงนะ อ่า พี่ Oracle นะคะ ก็ อยากบอกว่าในตอนนี้น่ะ คุณเองอะค่ะ ก็คือโสดมาสักพักแล้วเนาะ บางคนโสดมาสองเดือนสามเดือนนะคะ บางคนอาจจะโสดมาเป็นปีแล้วนะ แล้วคุณเองก็คือพยายามอยู่กับตัวเอง พยายามอยู่กับเพื่อนนะคะ พยายามที่จะหาอะไรทำเนาะ ไม่ให้ตัวเองเอ่อฟุ้งซ่านหรือว่าคิดมากเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าในบางครั้งคุณเองก็ยังคงมีความคิดกับสิ่งเดิมๆที่มันเกิดขึ้น เราก็รู้สึกว่าตัวเองอะอาจจะไม่ได้เจอความรักที่ดีนะคะ พี่นางฟ้ากับพี่ Oracle ก็ย้ำเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณนะคะจะได้เจอกับรักที่ดีแน่นอนนะคะ คุณจะได้เจอกับรักที่ใช่ของคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่จะเข้ามาแล้วดูแลคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่เข้ามาแล้วพร้อมที่จะถนอมใจคุณ แต่ตัวของคุณเองก็ต้องเปลี่ยนพลังงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ นิสัยบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณมีนิสัยที่ไม่น่ารักนะ อ่า คุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวว่า เออ อันเนี้ยมันเป็นข้อเสียนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั้นมันราบรื่น เราบีบอกได้เลยว่าโอกาสสูงมากที่การติดต่อสื่อสารแรกเริ่มของคุณแล้วก็คนคนนี้จะมาจากช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะคุณและเขานะคะ จะมีเส้นทางความรักที่มั่นคง จะได้อยู่ดูแลกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแน่นอน อืม รับไปนะคะ พลังงานดีมากๆเลยนะ เพราะบีอยากเห็นอย่างนึงแหละว่าในบางครั้งคุณเองกลัว กลัวว่าจะถูกหลอก กลัวว่าจะถูกหักหลัง กลัวว่าความสัมพันธ์มันจะกลับไปเสียอกเสียใจเหมือนเดิม แต่พี่นางฟ้าก็บอกว่าคนคนนี้น่ะ ตัวของคุณเองนะคะ จะมีความรู้สึกว่าลึกๆแล้วในใจคุณไม่เคยลืมคนคนนี้เลย แล้วคนคนนี้ก็ไม่เคยทำอะไรผิดต่อคุณ ในลักษณะของความเสียใจที่ถูกหักหลัง คนคนนี้ไม่เคยทำ ถ้าจะมากสุดอาจจะเป็นคำพูดที่อาจจะเย็นชานิดนึงก็ได้นะคะ อ่า อาจจะเป็น เอ่อ คำพูดที่บางครั้งอาจจะไม่ถนอมน้ำใจหรือเวลาที่มีให้น้อย เขาอะจะมีลักษณะเสียตรงนี้นะคะ แต่จะไม่ได้เป็นการเจ้าชู้หรือการหักหลังคุณการดึงคนอื่นเข้ามาไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าตามไพ่นะ แต่แค่จะดูแล้วเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้ซะมากกว่านะคะ อืม ก็เรียกว่าความรักของคุณนะคะ ก็จะสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ เมื่อคนคนนี้เดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณขอไพ่เวลานะคะ หกวัน หกสัปดาห์ หกเดือน อ่ะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่บีได้พูดไปว่าเร็วๆนี้ เพราะว่าไพ่ very soon นะคะ เร็วๆนี้เนี่ย มันขึ้นมาถึงสองใบเลยเนาะ แล้วอย่างที่บีพูดไปว่าคำว่าเร็วๆนี้ของไพ่เนี่ยคืออยู่ในเกณฑ์ สามถึงหก เดือน แล้วเราก็ได้ไพ่เลขหกนะคะ เราก็มีวันศุกร์ขึ้นมา อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่บีได้พูดไปในตอนแรก ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณความรักนะคะ ที่พี่นางฟ้าต้องการย้ำนั่นคือความรักที่จะอยู่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของกันและกันนะ อ่า มาดูราศีนะคะ มาดูราศีวันที่นะคะ วันเกิดนะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันที่สิบหก คนที่เกิดวันที่เจ็ดนะคะ หรือว่าราศีตุล คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่สิบห้าค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี เจ็ดสิบเก้า สิบห้า สี่สิบหก เก้าสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด เลขสิบ หกสิบแปด ยี่สิบสอง แปดสิบสี่ และ เจ็ดสิบสอง ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ